นี่อันนี้สวยอ่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ Nada มาที่อีกฝั่งหนึ่งของหาดคลองม่วงนะคะ พี่น้อง อันนี้น่าจะเป็น ป้าในอะไรป้าเป็นอะไรนะ
อันตราย
อ๋อเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรพวกนี้นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ จะเป็น ร้านอาหารนะคะ พี่น้องจะเป็นร้านอาหารสวยงามค่ะนี่นะคะ Walk walk go photo นี่นะคะ จะเป็น ร้านอาหารนะคะ พี่น้องสวยมากจ้ะ นี่นะคะ สวยมาก นี่นะคะ พี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็น นวดนะคะ พี่น้องที่เขานวดกันอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ พี่น้องสวยมากร้านอาหารสวยมากค่ะ นี่นะคะ สวยมากพี่น้องสวยมาก นี่นะคะ อุ้ยวิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ พี่น้องวิวทิวทัศน์สวยงามมากค่ะ นี่สวยมากค่ะพี่น้องข้างในสวยมาก นี่นะคะ นี่ฝรั่งจะนั่งกินกันเต็มนะคะ พี่น้องตามชายหาดนะคะ นี่นะคะ ป้า ป้าด้วยนั้นสิป้า <laughs> มี sit down ไฮด้วยอะไรด้วย
นี่นะคะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะเนี่ยค่ะ เป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหารนะคะ พี่น้อง อยู่ริม ชายหาดคลองม่วงเลยนะคะ พี่น้องนี่นะคะฝรั่งก็จะมานั่งกินกันเต็มนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ฝรั่งก็นั่งทานกาแฟบ้าง นั่งทานอาหารบ้าง บรรยากาศดีมากค่ะ พี่น้องวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟค่ะพี่น้อง สวยมากจ้ะ บรรยากาศน่านั่งมากนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ข้างในก็จะมีรีสอร์ทด้วยนะคะ รีสอร์ทริมทะเลเลยนะคะ พี่น้อง หาดคลองม่วงนะคะ จังหวัดกระบี่ค่ะ พี่น้อง หาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่ค่ะ นี่นะคะ พี่น้องน้ำทะเลชายหาดสวยงามมากค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อน Nada มาจะมีปูเยอะมากค่ะ พี่น้อง ปูลมนะคะ ปูที่ว่าพอเห็นเราปุ๊บมันจะวิ่ง ลงรูอะไรแบบนี้นะคะ เยอะมากค่ะ พี่น้อง ต้องมาช่วงเช้าๆนะคะ ปูเยอะค่ะ พี่น้อง แต่ช่วงเที่ยงๆปูจะเข้ารูหมดค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆค่ะ พี่น้อง หาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่นะคะ นี่นะคะ มีร้านอาหารมีร้านกาแฟค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ฝรั่งก็ไม่เยอะนะคะพี่น้อง Nadaชอบเงียบๆแบบนี้นะคะพี่น้องคนเยอะๆ Nadaก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะบรรยากาศสบายนะคะพี่น้อง
สวยมาก นี่หาดคลองม่วงค่ะพี่น้องหาดคลองม่วงไอ้วะ หาดคลองม่วงนะคะ จังหวัด กระบี่จ้า นี่นะจ๊ะ อันนี้ทำไม่มีหมวกร้อนมากนะป้านะ นี่นะคะ หาดคลองม่วง
No pool, not much in my pool.
นี่ปูรอยปู
No water.
หาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่เด้อจ้าพี่น้อง สวยมากจ้า นู้น Nada ก็จะพาเดินไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ พี่น้องมันจะเป็นเกาะเล็กๆอยู่อะค่ะ โน่นป้าป้าเดิน ป้าป้าฝรั่ง ค่ะ <laughs> นี่เนี่ยป้าลอยปูป้าโนปูนะ ช่วงโควิดอะปูเยอะมาก นี่นะคะ หาดสวยมาก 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 นะคะพี่น้อง หาดคลองม่วงนะคะ หาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่จ้า สวยมากจ้ะพี่น้องสวยมาก พี่น้อง Nada ก็มายืนอยู่ ตรงเกาะนะคะ พี่น้องนี่นะคะ โอ้ยนั่งลงก่อนค่ะพี่น้องนั่งรอป้าป้านะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมากค่ะ หาดคลองม่วงนะคะ หาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่ค่ะ พี่น้องสวยมาก นี่นะจ๊ะ Nada มานั่งรอป้าป้าอยู่บนโขดหินนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ สวยมาก ข้างหลัง Nada ก็จะมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นนะคะ นี่นะคะ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมาก นี่นะคะ สวยมากค่ะ อากาศก็ กำลังดีนะคะ พี่น้องวิวทิวทัศน์หลักล้านเนอะจ้ะ นี่นะคะ มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะคะ พี่น้องหลักข้างหลัง Nada นะคะ อันนี้มันจะเหมือนเป็นเกาะนะคะ พอน้ำลงนะคะ พี่น้องน้ำลงแล้วก็สามารถเดินมานั่ง ตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องสวยมาก กระบี่นะคะ ที่ท่องเที่ยวกระบี่จ้านี่นะจ๊ะ สวยมากค่ะ พี่น้องสวยมากค่ะ สวยมาก นี่นะคะ สวยมากจ้า แฟนนาดาก็กำลังมานะคะ พี่น้อง นี่นะคะ น้ำก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ น้ำค่ะ เพราะว่าช่วงเย็นน่าจะน้ำขึ้นนะคะ พี่น้อง ช่วงเช้าน้ำลงค่ะ นี่สวยมาก สวยมากจ้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจ Nada นะคะ Nada ว่างก็จะพาเที่ยวนี่นะคะ มาอยู่ภาคใต้ก็เที่ยวจังหวัดกระบี่สุราษฎร์พังงาเขาหลักภูเก็ตอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องอย่าเบื่อเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ สวยมากจ้ะพี่น้องสวยมากจ้า นี่นะจ๊ะสวยมาก เป็นหาดที่สวยมากนะคะ หาดคลองม่วงจ้า <laughs> นู่นแฟนนาดาแกก็ถ่าย <laughs> วิดีโอมาเรื่อยค่ะ พี่น้อง <laughs> แล้วก็ใส่รองเท้าลงน้ำซะด้วยนะคะ แฟนนาดานะคะ นี่นะคะฝรั่งจะเป็นอย่างนั้นนะคะพี่น้องไม่ค่อยถอดรองเท้านะคะ นี่นะคะ สวยมาก สวยมากค่ะนาดาอยากไปตรงต้นไม้นะคะ แต่ว่าน้ำมันเริ่มสูงค่ะ พี่น้องก็เลยไม่กล้าไปจ้ะนี่บางทีพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะ พี่น้อง ภาษาไทยก็พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะนาดาคนไทยนี่แหละค่ะ แต่พูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเด้อค่ะ เด้ออย่าถือสานะคะ พี่น้อง นี่นะคะร้อนเลยจ้ะสวยมากมาแล้วนะคะพี่น้อง <laughs> Water for small high <laughs> ได้อาชูมาทำไมอ่ะshoe no shoe no go no เจ็บโอ้ย water มาแล้ว water มาแล้ว นี่นะคะพี่น้องตรงนู้นก็จะเป็นเรือค่ะนู่นเป็นเกาะนะคะตรงนี้เป็นเกาะค่ะ สวยมากค่ะพี่น้อง น้ำทะเลสวยมากจ้ะสวยมากนู่นป้าป้าของม่วงนะคะจังหวัดกระบี่จ้าพี่น้องจังหวัดกระบี่ค่ะนี่จะเป็นต้นไม้อยู่หนึ่งต้นนะคะเนี่ยค่ะมีต้นไม้อยู่หนึ่งต้นค่ะร้อนมากอากาศร้อนมากนี่นะคะโอเคปะโอเค
Okay.
สวยมากนี่เป็นรอยปูนะคะ เป็นรอยปูเนี่ยค่ะเมื่อก่อนปูเยอะมากค่ะ พี่น้องตรงนี้นะคะ อันนี้ไม่ค่อยมีปูนะป้าปูไปไหนหมดนะ
That's okay.
อันนี้จะเป็นรีสอร์ทค่ะพี่น้อง จะเป็นรีสอร์ทป้าอันนี้เป็น hotel รีสอร์ทนี่เป็นรีสอร์ทค่ะพี่น้อง สวยมาก อุ้ยปลานี่ปะการังเยอะแยะเลย ปะการังเยอะมาก เนี่ยค่ะพี่น้อง ปลา happy go ไป walk เกาะนู้น เนี่ย walk ไปนู้น นี่นะไปหากันได้ค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ นู้นก็จะเป็นเรือนักท่องเที่ยวนะคะนี่นะคะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ อุ้ยสวยมากค่ะพี่น้องสวยมากจ้ะ นี่นะจ้ะ สวยมาก นี่เรือ โอ้อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะพี่น้องนี่เป็นร้านอาหารจ้ะ เรือนะคะเป็นเรือจ้ะเรือนักท่องเที่ยวนะคะพี่น้อง พานักท่องเที่ยวไปเกาะนู้นเกาะนี้จ้ะ นี่สวยมาก นู่นป้าป้าก็ยืนร้อนอยู่นู้นกับพี่น้อง <laughs> ป้าป้าร้อน <laughs> พาเที่ยวทะเลกันนะคะพี่น้อง นู่นตรงนู้นสวยนะ นู่นไป walk happy ไปนู้นน่ะไปไหม water high ไหม นู่นน่ะตรงนู้นน่ะสวย อันนี้เมื่อกี้ที่ Nada มองเห็นนะคะพี่น้อง นี่นะคะนี่เป็นรอยปูนะคะพี่น้องรอยปูปูเยอะมากค่ะน่าจะ morning ปะอันนี้ hot hot ปู no go นี่นะคะอุ้ยปูเยอะมากค่ะพี่น้องมันจะเข้า วิ่งเข้ารูหมดนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะนี่นะคะ สวยมาก ป้าไอ้นั้น same อิตาลีเลยวันทีนะ นี่นะคะสวยมากครับน้อง สวยมาก high ไหม no high เด้ ป้า no high ป้า นี่นะคะพี่น้องสวยมากค่ะ อุ้ยป้า no sun ป้า no sun นี่นะคะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารเป็นรีสอร์ทนะคะนี่นะคะ นี่นะคะพี่น้องสวยมากค่ะ นู่นคนก็จะพากันเดินไปทางนู้นนะคะพี่น้อง จ้ะ เนี่ยเป็นรอยปูเยอะมากค่ะพี่น้องต้องมาเช้าๆนะคะต้องมาเช้าๆค่ะ ช่วงเที่ยงๆปูจะเข้ารูหมดค่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะเนี่ยค่ะ รอยปูทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง เมื่อช่วงโควิดนาดามานะคะจะปูเยอะมากค่ะ นี่นะจ๊ะ ฝั่งนี้จะรีสอร์ทเยอะมากนะคะ นี่นะคะ อันนู้นจะเป็นเรือพานักท่องเที่ยวไปเกาะค่ะ นะคะ สวยมากพี่น้องเอ้ยสวยมาก วิวหลักล้านนะคะวิวหลักล้านจ้ะพี่น้อง สวยมากจ้า มาจ้ะ สวยงาม สวยมากสวยมาก สวยมากนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะเล็กๆนะคะพี่น้องที่คลองม่วงนะคะที่คลองม่วงค่ะ นี่นะคะ หาดคลองม่วงนะคะเรียกว่าหาดคลองม่วงจ้ะพี่น้อง น้ำทะเลใสมากค่ะน้ำทะเลใสมาก หาดคลองม่วงนะคะหาดคลองม่วง สวยมากค่ะพี่น้อง นู่นนะคะตรงนู้นจะเป็นเกาะนะคะเนี่ยข้ามไปค่ะพี่น้อง Nada ไม่เคยมาฝั่งนี้เลยนะคะพี่น้อง ป้าป้า เนี่ยป้าป้านะคะพี่น้อง หูแกก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่แล้วค่ะพี่น้องแฟน Nada นะคะ สวยมากนี่นะคะฝรั่งก็ เล่นน้ำกันค่ะพี่น้องเล่นน้ำกันนะคะนี่นะคะเรือนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นเกาะนะคะพี่น้องนี่นะคะสวยมากค่ะพี่น้อง ตรงนู้นน่าจะลึกนะคะ Nada จะกล้าเป็นไปไหมนี่ นี่นะคะ น้ำกำลังขึ้นนะคะพี่น้องน้ำกำลังขึ้นค่ะ นี่สวยมากค่ะพี่น้องนี่นะคะ นี่ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมากนี่นะคะ นี่นะคะพี่น้อง นู่นฝรั่งก็ เล่นกันค่ะพี่น้องเล่นพายเรือกันนะคะนู่นนะคะ สวยงามค่ะพี่น้องสวยมากค่ะ เมื่อกี้ Nada มาจากฝั่งนู้นนะคะพี่น้องฝั่งนู้นค่ะ นั่นนะคะ สวยงามค่ะนี่นะคะ อันนี้จะเป็นหอยนะคะพี่น้องเป็นเปลือกหอยนางรมค่ะ นี่นะคะติดกับโขดหินนะคะเป็น เปลือกหอยนางรมค่ะพี่น้องเปลือกหอยนางรมนะคะนี่นะคะเยอะมากค่ะพี่น้อง เปลือกหอยนางรมค่ะ ชื่อว่าหาดคลองม่วงนะคะ พี่น้องโอ้ยนี่ตรงนี้เยอะมากค่ะเปลือกหอย นี่นะคะพี่น้อง เปลือกหอยนางรมนะคะเปลือกหอยนางรม เยอะมากค่ะ นี่นะคะ อุ้ยน้ำเย็นชื่นใจแท้ น้ำเย็นชื่นใจค่ะพี่น้องอุ้ยสวยมากค่ะ นี่ Nada มายืนอยู่บนโขดหินนะคะ พี่น้องนี่สวยมาก สวยมากค่ะ นี่นะคะ นู่นป้าป้ากำลัง เดินมาแล้วจ้ะพี่น้องนู่นนะจ้ะ อันนั้นเป็นรีสอร์ทเด้อจ้ะ นี่นะคะ หาดคลองม่วงนะคะ จังหวัด กระบี่ค่ะพี่น้อง หาดคลองม่วงจังหวัดกระบี่ค่ะ นี่นะคะ คลองม่วงจังหวัดกระบี่ สวยมากค่ะพี่น้องสวยมาก